สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ย้อนตำนานของพื้นบ้านโบราณ นางนาคสังวาสกับคน กษัตริย์หนุ่ม ต้องสังเวยเจ้าแม่เสมอ ขาดไม่ได้แม้แต่คืนเดียว โดยเริ่มต้นที่ศาลาแก้วกู่ จังหวัดหนองคาย อีกจังหวัดที่ชาวเมืองเชื่อกันว่า เป็นลูกหลานพญานาค เป็นผืนแผ่นดินที่เคารพบูชาพญานาคกันอย่างกว้างขวาง เราจะพาไปรู้จักกับตำนานของลาว เรื่องราวของเจ้าแม่แอไข่ สำหรับที่มาของเทวรูปพระนางแอไข่ ศาลากู่แก้ว มีที่มาว่า เทวรูปปางนี้ คือ พระยาทวดแอไข่ หรือพระอุมา หรือพระสันติ เป็นพระบรมราชินีของนาคพิภพ ตามวรรณคดีของอีสานกล่าวว่า ตอนพระนางแอไข่กับขุนเทือง รักสู่กัน อยู่ที่อุทยานสวนดอกไม้ จากนั้นพระนางแอไข่ ได้นำขุนเทืองออกจากอุทยานสวนดอกไม้ ไปยังพิภพนาค ตามกฎมนเทียนบานของนาคพิภพ แล้วมนุษย์กับนาคจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ ดังนั้น พระนางแอไข่ จึงนำเอาขุนเทือง ไปซ่อนไว้ในปรางปราสาทเขาพระสุเมน อันเป็นที่ตั้งของสวรรค์ดาวดึงส์พิภพ พระนางแอไข่ ได้พเนาพนอ สมสู่กับขุนเทือง นาน7 ปี 7 เดือน 7 วัน จนทำให้พระนางแอไข่ ลืมเหตุแห่งการของตน ดังนั้น ดินฟ้าอากาศเกิดแห้งแล้ง จึงทำให้เกิดความเดือดร้อนไปทั่วทั้งสามโลก จากนั้น พระนางแอไข่ จึงได้สำนึกตน รู้ว่า พระนาง ทำผิดกฎมนเทียนบานของสามโลก พระนางแอไข่ ได้บอกความจริงต่อขุนเทือง แล้วพระนางแอไข่ จึงลงมาเล่นน้ำ และยังสั่งขุนเทืองไว้ว่า อย่าได้เปิดหน้าต่าง หรือเปิดประตู ดูตอนพระนางแอไข่เล่นน้ำ พอสั่งแล้ว พระนางแอไข่พร้อมบริวาร ก็ได้แหนแห่ไปเล่นน้ำปฐพีเบื้องล่าง เสียงดังสนั่น สะเทือนทั่วแดน ขุนเทืองเท้า ได้ยินเสียง เลยเปิดประตูหน้าต่างมามองดู จึงเชื่อว่า พระนางแอไข่เมียตน เป็นนาคนาโค ตามวรรณคดีของภาคอีสาน มาจนทุกวันนี้ ตำนานนาคสังวาสกับคน ตำนานประมาณนี้ พบว่า เป็นเรื่องที่มีมาแต่สมัยบาบิโลน โดยเชื่อกันว่า กษัตริย์ของบาบิโลน ต้องเข้าไปเสพสังวาส กับเทวีอิสตา หากทำให้นางพึงพอใจ กษัตริย์ผู้นั้น ก็ยอมได้รับการยอมรับ แต่หากนางไม่ได้รับความพึงพอใจ กษัตริย์ผู้นั้น ก็จะมีอันเป็นไป เช่นเดียวกันกับตำนานขอม กล่าวว่า ในพุทธศตวรรษที่10นั้น พราหมณ์โกณฑัญญะ จากอินเดีย ได้เดินทางมาครองอาณาจักรขอมแห่งนี้ ได้สร้างแบบแผนของราชสำนักตามอย่างอินเดีย ซึ่งมีตำนานเล่าถึงราชวงศ์ขอมไว้ว่า ราชวงศ์ขอมนั้น เกิดจากพราหมณ์คนหนึ่ง สมสู่กับนางนาค ซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาค ที่ถือว่า เป็นบรรพบุรุษของชนชาติขอม จากจุดนี้ มีตำนานที่สืบเนื่องจากจดหมายเหตุของชาวจีน ในพุทธศักราช 1893 เขียนบรรยายไว้ว่า กษัตริย์ของขอม ต้องเข้าไปทำพิธีเสพสังวาส กับภูต ที่มีศีรษะเป็นงูเก้าหัว ภูตตนนี้ คือ นางนาค ผู้เป็นเจ้าแห่งอาณาจักร นางนาค จะปรากฏกาย ในรูปของสาวงาม เพื่อสังวาสกับกษัตริย์ขอม กษัตริย์ขอม จะเข้าไปสู่ปราสาททองคำ และขึ้นไปสู่บนยอดปราสาท เพื่อร่วมหลับนอนกับนางนาค ต้องทำเช่นนี้ทุกคน ขาดไม่ได้แม้สักคืนเดียว เมื่อพ้นสองยามไปแล้ว กษัตริย์ขอม จึงสามารถออกจากปราสาท เพื่อร่วมหลับนอนกับมเหสีองค์อื่นได้ หากเมื่อใดก็ตาม นางนาค ภูตงูเก้าเศียร ไม่ปรากฏกาย เมื่อนั้น หมายถึง อายุขัยแห่งกษัตริย์ขอมพระองค์นั้น หมดลงแล้ว และเมื่อใด กษัตริย์ขอมไม่ไปเสพสังวาสกับนางนาค เมื่อนั้นกษัตริย์ขอม ย่อมมีอันเป็นไป นางนาคหรือพญานาค ผู้มีศีรษะเป็นงูเก้าเศียรนี้ จะถูกยกให้เป็นเจ้าแม่อยู่หัว เป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ นางไม่ใช่คน หากแต่เป็นภูต ผู้มีอำนาจบันดาลความร่มเย็น ความอุดมสมบูรณ์ ความแข็งแกร่งแห่งกองทัพ ซึ่งตำนานความเร้นลับของพญานาคนั้น มีอยู่มากมาย อาทิเช่น ตำนานป่าคำชะโนด วังนาคิน เมืองบาดาล เมืองพญานาค และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตำนานเหล่านี้นั้น อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน โดยตำนานเหล่านี้ เป็นความเชื่อโบราณ แฝงไปด้วยความเชื่อ และคติธรรมสอนใจ ที่ตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และยังคงเป็นความเชื่อ ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง ย้อนตำนานของพื้นบ้านโบราณ นางนาคสังวาสกับคน กษัตริย์หนุ่ม ต้องสังเวยเจ้าแม่เสมอ ขาดไม่ได้แม้แต่คืนเดียว ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ